เซลฟี่ย้อนไปสักนิดนึงนะไอ้ฝั่งนั้นร่วง
รับรางวัลแม่นิดนึงก่อนลูก
นะฮะ
รับรางวัลให้แม่ รับรางวัลแม่ก็ได้
อืม ครับ
รอไหมรอไหมทุกคนเห็นไหมคะเห็นหน้ารอรอไหมคะ
โอ้โห ครับผมครับผม
ชัดเจนชัดเจนนะคะทุกคนชื่นใจไหม
โอเคครับเดี๋ยวเซลฟี่กันนิดนึงครับแม่ครับมา ได้เลย อ่าชูไม้ชูมือกันสักนิดฮะ ครับผม พร้อมนะครับ หนึ่งสองสาม อีกสักหนึ่งทีครับหนึ่งสองสาม ยังไม่พอหนึ่งสองสาม ฟ้าอ่ะพอยังฮะอ่ะยังเหรออ่ะหนึ่งสองสาม พอเถอะอ่า อะไรนะ ครับผมเดี๋ยวมีหนึ่งเพลงปิดท้ายกันฮะในวันนี้นะครับก่อนที่จะพบกับศิลปินพี่ๆท่านอื่นกัน กับบทเพลงขอบคุณแฟนเพลงครับอ่าขอบคุณทุกท่านนะวันนี้ นะฮะ ขอบคุณพี่แม่อ่า ดีจังเลยนะแม่เนี่ย ดีจังนะ ของแมลงของขึ้นเหรอ ปิดท้ายกันนะฮะก่อนที่จะพบกับพี่ๆท่านอื่น ขอบคุณแฟนเพลงครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม
ขอเสียงปรบมือให้ไรอัล กาจบัณฑิตอีกครั้งค่ะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ถ่ายภาพกับแฟนๆเล็กน้อยไหมครับ ขอไมค์ให้กับคุณไรอันแป๊บหนึ่งครับ
ฮัลโหลโอเคครับถ่ายเรียบร้อยแล้วครับพี่
โอเค
เดี๋ยวขอกล่าวลาสักนิดหนึ่ง
ได้เลยครับ
อ่า ได้จ้ะแม่คิดถึงใครนะ คิดถึงทุกคนเวิร์คพอยต์ จ้าขอบคุณครับวันนี้ผมขอบคุณทุกท่านนะผมที่มาดูนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไงต่ออยากรับความสุขต่อของพี่ๆศิลปินท่านต่อไปนะฮะกำลังจะมามอบความสุขให้ทุกท่านรออยู่แล้ววันนี้ผมและอันกันดิตก็หมดเวลาลงแล้วนะครับขอให้ทุกท่าน
เรียบร้อยนะคะทุกคนวันนี้ลูกหมดเวลาลงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนหน้าไลฟ์สดด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
มีความสุขในวันหยุดนี้นะครับผมพบกันใหม่ครั้งหน้านะฮะสวัสดีครับ
ปรบมือกันอีกครั้งหนึ่งครับผม ตอนนี้คือเหมือนได้เสื้อผ้าใหม่กลับบ้านด้วยนะครับผม
ใช่แล้วค่ะโอ้โห
อาจจะถอดทิ้งไว้สักชิ้นสองชิ้นให้กับคุณพี่กรณ์บ้างก็ได้นะฮะ
ก็ได้เนาะ
เออนะฮะถอดชุดข้างหน้าสุดเลยนะครับที่เป็นลูกพัด
ชุดที่เป็นพัดเห็
เป็นวงกลมเหมือนพระอาทิตย์เลยนะฮะ ขึ้นมาสู้กับแสงแดดของหาดบางแสนในวันนี้นะฮะ
ป้านกต้องไปเก็บของก่อนนะคะทุกคน
เอ
บ๊ายบายค่ะ
อโอ้โห
เรียกว่า